นะคุณผู้ชมรับชมไฮไลท์การแข่งขันนะครับฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกกลุ่ม เอช ครับเกมนัดสุดท้ายนะครับชิงแชมป์กลุ่มระหว่างทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียนะครับ สถานการณ์เกมนี้ทีมชาติไทยต้องการผลเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับก็จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ทันทีครับขณะที่มาเลเซียต้องชนะนะครับเพื่อเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มขณะที่รองแชมป์เนี่ยต้องไปวัดกับกลุ่มอื่นๆนะครับคัดเอารองแชมป์ที่ดีที่สุด สี่ จาก สิบเอ็ด ทีมนะครับเข้ารอบ ทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำก่อนครับโอกาสแรกของไทยในนาทีที่ ยี่สิบ ครับพงศกรตรีศาสตร์เปิดขึ้นมาและเป็นยศกรบูรพาครับ ได้จังหวะเทคตัวมงครับ บอลตกพื้นแล้ว เบียดเสาเข้าไปครับ จังหวะต่อบอลก็เริ่มจากในแดนของมาเลเซียเลยครับค่อยๆต่อบอลกันขึ้นมาครับ ชานรงค์ให้บอลแล้วเป็นพงศกรที่เติมขึ้นมาจากทางฝั่งขวานะครับ ให้บอลมาตรงกลางนี่มีผู้เล่นของไทยหลายคนนะครับตัดสินใจเปิดให้ยศกรแล้วสุดท้ายหม่งลงพื้นปัดยากครับ พงศกรตรีศาสตร์ครับเปิดมา พอลงพื้นปัดไม่พ้นเลยครับ พิชานัสเรลครับในทวารของทีมชาติมาเลเซียครับ บอลทะลุเข้าไปเลยครับ ยศกรบูรพาก็ทำประตูที่สองของตัวเองครับในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้แหละครับ สองประตูต่อขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เป็นประตูที่สองที่เขาทำได้จากนั้นทีมไทยครึ่งหลังมีโอกาสได้ยิงครับลูกนี้ของชานรงค์นะครับใกล้เคียงที่จะเป็นประตูที่สองจากความผิดพลาดของทีมชาติมาเลเซียนะครับ ปล่อยบอลหน้ากรอบครับ ก่อนที่จังหวะสุดท้ายนะครับชานรงค์จะหาช่องยิงลูกนี้แต่ว่า ยังเบียดได้ครับมาเลเซียเองก็มีลุ้นจากลูกกลางอากาศครับได้โหม่งแล้วเข้าบอลจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ โอกาสของอามัดซิกรีคาลิลี่ครับ ได้โอกาสเข้าถึงบอลก่อนผู้เล่นไทยนะครับ แต่ว่าข้ามคานออกไปมาเลเซียได้ลุ้นตักฟรีคิกครับเปิดขึ้นไปแต่ว่าธีรวุฒิก็ยังปัดได้ครับครึ่งเวลาหลังมาเลเซียโอกาสบุกเยอะนะครับแต่ก็แทบจะไม่ได้มีโอกาสที่ใกล้เคียงหรือธีรวุฒิเองต้องเจอจังหวะยากๆนะครับ ไม่ได้มีจังหวะที่ต้องบินปัดหรือว่าเป็นงานยากอะไรครับ ส่วนนี้ก็ปัดออกไปก่อนเพื่อความชัวร์ครับ จากนั้นจบเกมครับทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะมาเลเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของการแข่งขัน ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศกาตาร์นะครับไปลุ้นตั๋วไปโอลิมปิกนะครับ ในรอบหกทีมสุดท้ายรอบสุดท้ายนี้เนี่ยมีโควต้าให้กับทีมที่ผ่านเข้าไปเล่นในโอลิมปิกนี่สามทีมนะครับบวกกับหนึ่งทีมในรอบเพลย์ออฟด้วยก็ ลุ้นกันต่อครับสำหรับทีมไทยในปีหน้าเดือนเมษายนครับ